สวัสดีครับ กศน.ตำบลกุดจิก ขออนุญาตรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามตัวชี้วัด หนึ่งถึงสิบสี่ ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล กศน.ตำบลกุดจิกตั้งอยู่หมู่หนึ่ง ตำบลกุดจิก อำเภอท่าโท จังหวัดกาฬสินธุ์ มีบุคลากรประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวนีอ่อนสำอาง ผอ.กศน.อำเภอท่านโท สอง นางสาวรัตนาพรชาชัย ข้าราชการครู สาม นายชัยรัตน์แสงภักดี ครูอาสาสมัครนอกโรงเรียน สี่ นายเจตนาพนมเขต พนักงานราชการครูกศน.ตำบล และ ห้า นางสาววิจิตราศรีสุข ครูสรช ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล เราได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการและรายงานผล การปฏิบัติงานตามไตรมาสในทุกๆปี ตัวชี้วัดที่ สาม ความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการรับผิดชอบครูกศน.ตำบลจำนวน ห้าสิบห้า คน และได้จัดทำแผนรายสัปดาห์ สัปดาห์การพบกลุ่ม การภาคเรียน การช่วยเหลือผู้เรียน อาทิเช่น อาทิบ้าน ผลการติดตามรายงานผ่านทางไลน์ เฟซบุ๊ก มีการสรุปผลการโครงการแต่ละโครงการใช้เป็นรูปเล่มของตำบล ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลกุดจิก มีนักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียน สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย และมีนักศึกษาจบการศึกษาขั้นพื้นฐานตามเกณฑ์ที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลกุดจิก มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน รวมทุกระดับ เข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาบังคับ จำนวนนักศึกษาผู้ผ่านการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ ขึ้นไป มีจำนวนร้อยละ แปดสิบ ของภาคเรียน สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เทียบกับเป้าหมาย เราได้ดำเนินการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน วิชาชีพระยะสั้น ไตรมาส หนึ่ง สอง ทั้งสิ้น แปด หลักสูตร และอบรมประชาชน สาม หลักสูตร เมื่อเทียบกับเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการคิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องนำไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย จำนวนผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่กศน.ตำบลกุดจิกได้ดำเนินการแล้วนั้น ผู้ที่สามารถนำความรู้ไปใช้ในการต่อยอดประกอบอาชีพใหม่ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เราได้ดำเนินการให้บริการอ่านยืมสื่อต่างๆในกศน.ตำบล และบ้านหนังสือชุมชนจำนวน สาม แห่ง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล ศูนย์เรียนรู้ชุมชน โดยผู้เข้ารับบริการเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไปทุกเพศทุกวัย ให้ความสนใจศึกษาค้นคว้าข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้ทันต่อโลกยุคปัจจุบัน ยุคชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชน ครั้งต่อเดือน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย กศนตำบลกุดจิกได้เข้าร่วมประชุม ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของหน่วยงานการด้านภาคีเครือข่าย อาทิเช่น กกต รพสต เทศบาล พัฒนาชุมชน เกษตรอำเภอ กรมการปกครอง และหน่วยงานราชการอื่นๆ ด้วยดีมาตลอด ซึ่งง่ายต่อการดำเนินกิจกรรมต่างๆ การจัดการเรียนการสอน รวมไปถึงการสนับสนุนด้านต่างๆ จากภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ สิบสอง งานตามนโยบายเร่งด่วน ดำเนินการจัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ โดยผู้เข้าร่วมนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาคุณภาพชีวิตทักษะการใช้ชีวิตการอยู่ร่วมกัน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม บัตรงานที่เป็นเลิศ Best Practice จิกมีความภาคภูมิใจในการจัดการศึกษา ต่อเนื่อง จำนวน การฝึกการสูตรทั้ง แปด หลักสูตร สามารถนำไปใช้ประโยชน์ รายจ่ายให้กับตนเอง อยู่ และมีประสิทธิภาพ ยืน ร้อย สี่ มอบหมายจากผู้บังคับบัญชาชาดังนี้ หนึ่ง งานเจ้าหน้าที่งานพัสดุ สอง เจ้าหน้าที่ดูแลงานการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา สาม เจ้าหน้าที่ดูแลสถานที่และการรายงานโครงการพร้อมทั้งสถานที่ต่างๆ สี่ เจ้าหน้าที่งานโครงงานภาคีเครือข่าย กศนตำบลกุดจิกขอ จบการรายงานผลการปฏิบัติงานงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบคุณครับ